สามีหนู Channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สามีหนู Channel นะคะ ทุกคนวันนี้หนูกำลังจะไปส่งกรงนะคะ 650 บาท เดี๋ยวเอาลักษณะให้ดูใกล้ๆนะคะ วันนี้มีออเดอร์ 3 ลูกนะคะทำเสร็จแล้วอัดกาวแล้วกำลังจะเอาไปส่งนะคะ นี่นะคะทุกคนกรงใบละ 650 บาทรวมส่งนะคะ เสร็จแล้ว เงา <laughs> พี่อ้วนบอกเงาตาแตก อัดกาวให้นะคะ แล้วก็ใส่ลวดให้2เส้นนะคะ ถักแบบสวยงามเลย ส่ง EMS ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สั่งซื้อไว้รอรับได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่อุดหนุนเรานะคะ อาจจะเป็นช่วงโรคระบาดก็จริง แต่ก็ลูกค้ายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะ ว่าไงพี่อ้วนขอบคุณไหม ขอบคุณโอเค พี่อ้วนกำลังเช็ครถอยู่นะคะ ใช้คันไหนก็เช็ค เช็คกว่าจะได้ไปอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ